สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำการรีดเสื้อเชิ้ตกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นเชิ้ตแขนสั้นนะครับ ก่อนอื่นเราก็รีดปกเสื้อก่อน แล้วก็มารีดแขนเสื้อนะครับ รีดทั้งสองด้าน พอรีดแขนเสื้อทั้งสองด้านเสร็จปุ๊บ เราก็จะมารีดตรงไหล่นะครับ ไหล่ด้านหลังด้านหน้า เราก็จะไล่รีดเก็บไปให้หมดก่อนนะครับ อ่า พอรีดเสร็จปุ๊บ เราก็จะมาไล่ตัวแล้วนะครับ การรีดตัวนี้เราจะรีดเข้าหาตัวเองนะครับ อันดับแรกก็ต้องเริ่มฝั่งที่เป็นกระดุม เราก็เริ่มวางแล้วก็ไล่รีดไปเรื่อยๆตามตะเข็บ ตามกระเป๋าที่มีเป็นกระเป๋าปิดเราก็ต้องยกหลบนิดนึงนะครับ ไม่รีดทับ เดี๋ยวรีดทับเดี๋ยวจะขึ้นเงา ที่สำคัญก็ต้องฉีดน้ำให้มันพรมให้มันสม่ำเสมอนะครับ เพื่อกันไม่ให้ผ้าเป็นขี้กากได้นะครับ เราจะช่วยให้เรารีดผ้าง่ายขึ้นด้วย อพอถึงจุดนี้แล้วก็ เราก็ยกกระเป๋านิดนึง สังเกตว่าจะไม่รีดทับนะครับ จะรีดแสะๆเอา สุดท้ายก็ต้องมาเก็บ ตรงแขนอีกรอบหนึ่ง ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปครับ